New Nissan Almera ปี 2023 ดาวน์เริ่มต้นเพียง 9,999 บาท ผ่อนสบาย ๆ อยู่ที่ 8,000 กว่าบาท ภายนอกและภายใน Nissan Almera ปี 2023 ได้อะไรบ้าง ไปดูกันเลย ด้านหน้าของเรานะคะ ก็จะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมค่ะ สีดำตัดกับสีโครเมียมนะคะ แล้วก็โลโก้จะเป็นโลโก้นิสสันใหม่ค่ะ มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยของนิสสันเพราะว่าภายในโลโก้นะคะจะมีเซ็นเซอร์อยู่ค่ะ ส่วนไฟของเรานะคะก็จะได้เช่นเคยค่ะ จะเป็นไฟ LED Signature Light นะคะ ไฟตัดหมอกของเรานะคะ ก็จะเป็นแบบ LED ค่ะ แล้วภายในตัวรถนะคะ เราก็จะเพิ่มกล้องนะคะ ตรวจจับความปลอดภัยรอบคันด้วยค่ะล้อนะคะจะเป็นล้ออัลลอยขนาด 15 นิ้วค่ะ สเปคยาง 195/65 R15 ค่ะ ส่วนกระจกมองข้างของเรานะคะ จะเป็นกระจกไฟฟ้าพับเก็บอัตโนมัติค่ะ พร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED ค่ะ ด้านล่างของกระจกนะคะ ก็จะมีกล้อง 360 องศาด้วยค่ะ ด้านหลังนะคะ เราก็จะมาพร้อมกับโลโก้นิสสันตัวใหม่ค่ะ เราก็จะได้สัญลักษณ์ของรุ่น VL ด้วยค่ะสำหรับรุ่นอื่นจะไม่มีนะคะ จะมีเฉพาะรุ่น VL เท่านั้นค่ะ พวงมาลัยของเรานะคะจะได้เป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ ทรง D shape เราจะได้เพิ่มก็คือปุ่ม Cruise Control ค่ะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะคะ หน้าจอของเราจะเป็นหน้าจอแบบ touch screen ขนาด 8 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้เช่นเคยค่ะ แล้วที่เพิ่มเติมมาอีกนะคะก็คือ Wireless Charger ค่ะ กระจกมองหลังของเรานะคะ เราเปลี่ยนใหม่ค่ะ เราก็จะเป็นกระจกแบบไร้ขอบทำให้สามารถมองวิสัยทัศน์ด้านหลังได้กว้างขึ้นค่ะ และพิเศษสุดๆเลยนะคะ มีเฉพาะ Nissan Almera ปี 2023 เท่านั้นค่ะ ก็คือระบบ SOS ค่ะ โทรขอความช่วยเหลือฉุกเฉินค่ะ เบาะหนังตัวนี้นะคะเป็นโคเอโมโรเล่ค่ะ สะท้อนความร้อนได้ดีค่ะ จะได้ห้องโดยสารที่กว้างสบายๆเลยค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ เราก็ยังคงที่ชาร์จแบตสำหรับผู้โดยสารด้านหลังเหมือนเดิมค่ะ New Nissan Almera ปี 2023 สามารถออกได้ทุกอาชีพนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะ New Nissan Almera รุ่นปี 2023 ค่ะ ให้ติดต่อมาที่เพจนิสสันกันทรลักษ์นะคะ หรือจะโทรมาเบอร์ 045661771 หรือจะติดต่อมาหาหยงโดยตรง 0614044988 ID Line หยงยี่1-2 สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณร้านกาแฟนะคะ มุมสบายคาเฟ่ค่ะ ที่ให้สถานที่สวยๆกับเรานะคะ